หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ ว่ากล่าวไว้ว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์พุกได้อัญเชิญมาจากวัดศาลาปูนครับ โดยนำล่องมาทางน้ำด้วยการทำแพไม้ไผ่หรือเรียกกันว่าแพลูกบวบรองรับองค์พระปฏิมากร เมื่อถึงหน้าวัดไร่ขิงจึงได้อัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้ภายในอุโบสถ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนห้า ซึ่งตรงกับวันสงกรานต์พอดี ประชาชนจำนวนมากก็มาชุมนุมกันครับ ในขณะที่อัญเชิญองค์หลวงพ่อขึ้นจากแพสู่ประรำพิธีก็คืออัศจรรย์แสงแดดแผดจ้านะครับ กลับพลันหายไป ความร้อนระอุในวันสงกรานต์ก็บังเกิดมีเมฆ ดำมืดทะมึนนะครับ ลมปั่นป่วนฟ้าคะนองและบันดาลให้มีฝนโปรยลงมา ทำให้เกิดความเย็นฉ่ำและเกิดความปิติ ยินดีกันโดยทั่วหน้า ประชาชนก็ต่าง พากันตั้งจิตอธิษฐานเป็นหนึ่งเดียวกันว่าหลวงพ่อจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ดับความร้อนร้ายคลายความทุกข์ให้หมดไป ดุจสายฝนที่เมธานีดลให้ชุ่มฉ่ำเจริญงอกงามด้วยธัญญาหาร ฉะนั้น ดังนั้นวันดังกล่าวตรงกับวันสงกรานต์หรือขึ้นปีใหม่ของคนไทย ทางวัดจึงได้เป็นวันสำคัญและก็จัดมีเทศกาลนมัสการปิดทองประจำปีหลวงพ่อวัดไร่ขิงสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ